Roithai Idea
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมอัษฎาวุฒิเหลืองสุนทรนะครับในรอยไทยไอเดียนะครับผมภารกิจในวันนี้เนี่ยเป็นภารกิจอาหารสำหรับปาร์ตี้พูดถึงปาร์ตี้เนี่ยหลายคนรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับเพื่อนๆในปาร์ตี้ให้นานที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญอาหารสำหรับปาร์ตี้เนี่ยจึงต้องรวดเร็วผมมีเมนูพิเศษนะมาฝากกันนั่นก็คือพิซซ่าฉู่ฉี่แซลม่อนรมควันครับ ใช้รอยไทยน้ำแกงเผ็ดแดงนะครับเทลงในถ้วยนะครับ ละเลงลงไปบนแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปของเรานะครับเพราะฉะนั้นจะได้ความเป็นไทยนะฮะผสมกับความเป็นสากลสไตล์อิตาเลียนนะครับ หลังจากเราทารอยไทยน้ำแกงเผ็ดแดงเรียบร้อยแล้วนะฮะบนแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปของเราเนี่ยเราก็จะใช้มอสซาเรลล่าชีสนะครับโรยลงไป ก่อนที่จะนำเข้าอบนะครับในเตาอบ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับอบประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะครับหรือว่าสังเกตนะว่าชีสละลายจนทั่วของแป้งพิซซ่าแล้ว หน้าของพิซซ่าของเรานะครับซึ่งวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็นแซลมอนรมควันนะครับผม นี่ เท่านี้นะครับพิซซ่าฉู่ฉี่แซลม่อนรมควันของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมสำหรับปาร์ตี้แล้วครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ทำให้ปาร์ตี้ของคุณเนี่ยกลายเป็นปาร์ตี้สุดพิเศษขึ้นมาได้แล้วล่ะครับส่วนครั้งหน้ารอยไทยไอเดียของเราจะมีเมนูอะไรมาฝากกันอีกนะครับต้องติดตามชมแต่ตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตไปตัดแบ่งพิซซ่าแจกเพื่อนของผมกันก่อนดีกว่านะครับท่าทางจะหิวแล้วสวัสดีครับ
Ampolfood.